โยมสาธุดังๆสิ1 2 3จ้ะ ในที่นี้จิตตนครเราใช้สาธุ คือปรบมือก็ได้แต่คำว่าสาธุเนี่ยน่าชื่นใจคำว่าสาธุแปลสมัยใหม่แปลว่ากด like กด like นะเพราะฉะนั้นพอเห็นใครทำความดีเรากด like ให้ด้วยคำว่า เห็นคนแก่ข้ามถนนเราไม่ได้เข้าไปช่วยแต่เราสามารถทำบุญกับคนแก่ได้ไหม ได้ถ้าเราไม่เข้าไปช่วยแต่มีคนไปช่วยเราก็กด like ให้เขาด้วยคำว่า อันนี้เรียกว่าบุญที่เกิดจากการพลอยยินดีกับบุญที่ผู้อื่นกระทำ อนุโมทนาใหม่เห็นเด็กหกล้มเราไม่ได้เข้าไปช่วยมีคนเข้าไปช่วย อุ้มเด็กขึ้นเราสามารถทำบุญกับเขาได้ไหม ด้วยการกด like ด้วยคำว่า เห็นคนหิ้วของพลุงพลังเราไม่ได้เข้าไปช่วยแต่มีคนเข้าไปช่วยเราก็ทำบุญกับเขาได้ด้วยการกด like ด้วยคำว่า เพราะฉะนั้นวิธีการทำบุญง่ายๆก็คืออนุโมทนาใหม่ไม่ว่าใครทำความดีพอเห็นใครทำความดีเรากด like ทันทีด้วยคำว่า แต่ถ้าเขาจะกินข้าวถ่ายรูปข้าวส่งมาไม่ต้องกด like จากปัญญาอ่อนจากพวกนั้น เขาไม่ได้ทำความดีอะไรเลยอะแค่ถ่ายรูปข้าวส่งมากด like ทำไม อาจารย์ ถ้าหนูไม่กด like ให้เขาเดี๋ยวเวลาหนูส่งแล้วเขาไม่กด like ให้หนูปัญญาอ่อนทั้งคู่จ้ะ เพราะฉะนั้นเวลาจะคบกับใครสักคนถ้ามันปัญญาอ่อนเลิกคบมันเถอะ